Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ ขาหมูนะคะว่าเปิดทีไม่ค่อยได้คิดตามเพลงอะคิดเป็นอาหาร สงสัยจะหิว ตอนนี้มันห้าโมงกว่าๆหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าได้เวลาสั่งอาหารหรือเตรียมที่จะไปกินอาหารกับใครแล้วเมนูตอนเย็นซึ่งอาจจะมีความคล้ายกับทุกวันก็ได้สำหรับบางคนแต่บางคนอาจจะไม่เหมือนกันเลยวันนี้อยู่ในช่วงที่สร้างสรรค์ได้ค่ะต้นเดือนยังสร้างสรรค์ได้อยู่ก็อะตามสบายนะจ๊ะแต่ถ้ากินขาหมูมากก็ระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันมันอาจจะมีผลกับไขมันของเรา แต่มันอร่อยนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับลืมไปแล้วว่าลืมยังไงนะคะต่อกันที่ระวังเสียใจและแน่นอน Kill This Love สำหรับ Blackpink ค่ะคุณผู้ฟังคอนเสิร์ตเพิ่งผ่านไป เมื่อวานนี้หมาดๆนะคะก็คงจะ happy กันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะคะต่อกันที่ทรงอย่างแบดอย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ปิดท้ายที่ขาหมูและแน่นอนค่ะทุกข้อความของคุณผู้ฟังที่ส่งมาก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่ได้ยินในสิ่งที่เวลาที่เราคุยกันบางทีเราฟังจากเรื่องของคนอื่นแล้วเราก็แลกเปลี่ยนกันหรือลองตอบไปดูนะคะบางคนก็ได้ยินสิ่งนั้นแล้วก็คิดว่าเออมันเป็นประโยชน์ก็ก็ขอบคุณที่เปิดโอกาสที่จะฟังกันนะคะก็ปัญหาของคุณผู้ฟังก็ ยินดีด้วยนะคะที่รู้สึกว่าอ่ะพอยังไงก็ได้ได้ได้ดึงกันไว้ว่าอ่ะรู้ว่าตัวเองจะต้อง ไปยังไงต่อได้เช็คอารมณ์ตัวเองสิ่งที่สำคัญมันคงเป็นเรื่องของอารมณ์ละค่ะคุณผู้ฟัง อ้อมก็ไม่ได้เป็นคนที่อารมณ์คุมได้ง่ายถามว่าบางครั้งบางคนอาจจะบอกว่าอ๋อที่คิดได้เพราะว่าอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆอ้อมว่าอายุมีส่วนที่ทำให้เราไม่ตายและมีโอกาสแก้ไขและเปิดใจรับฟังอย่างอื่น เพราะหลายๆครั้งที่เรานิสัยเสียขึ้นเรื่อยๆก็เพราะอายุเรามากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า มันไม่ได้แปลว่าโอ้อายุเยอะแล้วจะคิดได้ ก็เราตอนเกิดมาอายุเราน้อยมากอะเราควรจะนิสัยดีใช่ไหมแต่ยิ่งโตเรายิ่งนิสัยแย่อะทำไมอะก็อายุเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้น อายุเยอะถ้าใจไม่เปิดมันก็ไม่ได้ช่วยนะคะมันอยู่ที่ใจด้วยแล้วก็รับฟังหรือเปล่าเวลามีคนแนะนำแบบ แบบดีๆอ่ะเพราะบางครั้งก็เข้าใจได้ว่าบางคนก็ปะทะเราแบบไม่ดีก็ก็เข้าใจอีกบางคนมาด้วยข้ออ้างที่ว่าจะมาสอนจะมาเตือนแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันก็แฝงด้วยที่เจ้าตัวเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าไอการสอนหรือเตือนนั้นถ้ามันไม่ได้พร้อมฟังมันก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาที่บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้านะคะแล้วแบบบางครั้งเนี่ยอาจจะมีคนมาว่าว่าเราร้องไห้ทำไมพอเราบอกว่าเราเป็นซึมเศร้าแล้วเขาก็ คิดว่าเราเสแสร้งแกล้งพูดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้คุณผู้ฟังหมดกำลังใจ คือคุณผู้ฟังถามว่าว่ามันผิดผมผิดเหรอที่เป็นซึมเศร้าหรือโรคอะไรแบบนี้อ้อมว่ามันไม่มีใครผิดเวลาที่เรามีอาการของความไม่สบายหรือเจ็บป่วยโรคใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มันไม่มีใครผิดหรอก เพราะว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่มีใครอยากให้ตัวเองต้องมีความแบบ ที่ตัวเองเองก็ทุกข์ทุกข์ไปด้วยก็ไม่ได้อยากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาว่าอันนึงคือเขาไม่เข้าใจวิธีที่จะเผชิญหรือวิธีที่จะ ดูแลคนข้างหน้าเขาแบบนี้ก็เลยอาจจะแสดงออกด้วยคำพูดที่แบบ ไม่ไม่เข้าหูเราหรือไม่ถูกใจเราจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรารู้ว่า แนวโน้มเขาจะเป็นคนที่พูดอะไรแบบนี้เราก็อาจจะถอยห่างออกมาด้วย เราอาจจะเลือกเปลี่ยนเขาไม่ได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเลิกคบเขานะคะเพราะไม่ทราบว่าเรื่องนี้คือใคร แต่การหลีกเลี่ยงการปะทะแบบสบายๆมันก็อาจจะพอช่วยได้ในบางระดับนะคะก็ ลองดูก็แล้วกันค่ะคุณผู้ฟังส่วนข้อความอื่นๆนะคะที่ขอเพลงก็รอสักครู่ทยอยสักแป๊บหนึ่งนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะล่าสุด เห็นในของน้องออฟนะคะชัยนนท์บอกว่า รัฐมนตรีสาธารณสุขค่ะประกาศยกเลิกการแสดงเอกสารวัคซีนสองเข็มหรือจดหมายรับรองการหายจากโควิดในหกเดือนสำหรับนักท่องเที่ยวอายุสิบแปดปีขึ้นไปที่เดินทางเข้าไทยเพราะว่า เมื่อวานที่ผ่านมาก็ดูวุ่นวายกันเหลือเกินนะคะเพราะอะไร บางคนคิดจะเข้าเดินทางในประเทศไทยแล้วพอเจอว่าต้องตรวจต้องมีวัคซีนสองเข็มคือถ้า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 ขอสิ่งนี้กับจีนอย่างเดียวบางคนอาจจะไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมแต่พอขอทั่ว ทุกคนที่เขาเตรียมที่จะมาแล้วพอเปิดประเทศมาพักใหญ่แล้วก็อาจจะชะงักและอาจจะมีการอ่ะงั้นไม่มาดีกว่าเพราะว่าบางคนเลือกที่จะไม่ฉีดวัคซีนโดยโดยสิทธิ์ของเขาที่เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกไม่ฉีดอะไรแบบนี้นะคะก็เลย อ่ะประกาศออกมาใหม่แล้วนะคะยกเลิกผลฉีดวัคซีนโควิดก่อนเข้าไทยและยันว่าไม่มีการสุ่มตรวจส่วนเรื่องสุ่มตรวจน้ำเสียบนเครื่องบินก็ถือว่าเป็นไปตามปกติอ่ะอันนี้ก็รับทราบเผื่อว่าใครที่แบบมีเพื่อนแล้วก็แบบเพื่อนจะถอนตัวไม่มาจะได้บอกเพื่อนว่าเฮ้ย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 มาได้แล้วมาได้แล้วทุกอย่างกลับสู่ภาวะนี้แล้วเด้ออะไรอย่างนี้จะได้มีเรื่องรีบบอกเพื่อนทันนะคะส่วนเรื่องนี้บอกตัวเองค่ะคุณผู้ฟังหรือคนที่คุณรัก ธนาคารออมสินออกโปรโมชั่นฉลองรับปีใหม่เลือกฝากได้ตามใจคุณกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเก้าเดือนอัตราดอกเบี้ยสูงนะคะ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบห้าเดือนอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุด สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเฉลี่ยร้อยละ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเข้าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดูมีความหลากหลายดีนะคะซึ่งเราขอย้ำว่าจากตัวเลขที่คุณฟังมาทั้งหมดคือ ฝากแล้วได้ดอกเบี้ยเต็มๆไม่เสียภาษีค่ะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการออมกันได้แล้วนะคะฝากกันได้เลยค่ะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีนี้ค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาเพิ่มเติมบอกว่าบางครั้งการคุยด้วยเหตุผล ก็แย่ยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ ก็อาจจะจริงถ้าฉันถูกฉันดีฉันถูกฉันดีใส่กัน เพราะที่มันซ่อนอยู่มันอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ มากกว่าด้วย
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ